สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะ และในวันนี้เราอยู่กับคุณ ฮาเกนบาร์ตนะครับผม เป็น zerg สีแดงที่ฝั่งซ้ายบนนะครับ สู้กับคุณ S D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  นะฮะ ผมจะเรียกเขาว่าคุณ เอส ดี แล้วกันนะ สั้นๆนะครับ <laughs> อ่าเป็นโปรตอสสีน้ำเงินที่ฝั่งขวาบนนะครับผม ซึ่งในคราวนี้เราอยู่กันใน map ใหม่ของอ่า Ladder ซีซั่นปัจจุบันนะ ก็คือ map ที่มีชื่อว่า Ghost Ghost River นะ แปลว่าอ่าแม่น้ำผีนะฮะแปลตรงตัวนะครับนี่ไงมีแม่น้ำไหลผ่าน <laughs> อันนี้เป็นฉากเฉยๆนะอ่าโอเค ก็เป็น map ที่เอ่อหลายท่านก็อาจจะไม่คุ้นหูคุ้นตาสักเท่าไหร่นะ เพราะเป็น map ที่ถูกถูกเพิ่มเข้ามาใหม่นะในซีซั่นปัจจุบันนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ อันนี้มากับ patch ใหม่ล่าสุดเลยนะฮะ เป็น map ที่จะมีอ่ากองแร่คอยขวางทางอยู่บริเวณนี้นะ ซึ่งก็จะมีหินด้วยนะครับ คุณสามารถเลือกได้ระหว่างการตีหินหรือจะเก็บแร่นะฮะอ่านั่นแหละ แต่ว่าแร่นี้ก็ต้องเอาตัวเก็บแร่มาเก็บนะฮะ ถ้าไม่ใช้มันก็ไม่ได้นะฮะอ่าถ้าไม่ใช่ตัวเก็บแร่ก็ไม่ได้อ่าแล้วก็เอ่มอ่ะผมจะพูดอะไรวะลืม โอเค ช่างมัน ฝั่งสีแดงนะครับ ลง base สองแล้วนะฮะ เล่น hatch gas pool เหมือนเดิมนะครับผม ตามปกติเลยนะครับ อ่า ส่วนตรงนี้ เขาก็ส่ง Overlord มา scout นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็ก็เลยทุยโอ้ยเรียนพันกันอีกแล้วขออภัยนะฮะ ฝั่งสีน้ำเงินก็ลง base สองด้วยเช่นกันนะครับ โอ้ ตรงนี้มีซากกระดูกของตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้วยนะฮะ อ่า โอเค ลง base สอง อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น tactic ปกตินะฮะของฝั่ง Protoss เวลาเล่นเจอกับ Zerg นะฮะรีบลง base สองนะครับ นั่นแหละ โอเค Cyber Core เสร็จปั๊บ กดเป็น Adept ออกมาก่อนเลยนะฮะ อ่า ส่วนตรงนี้ฝั่งสีแดงนะครับ กดเป็น Queen มา สอง ตัวนะฮะ อ่า <coughs> ก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนะครับผม <laughs> อ่า ส่วนตรงนี้ว่าไงเอ่ย ฝั่งสีน้ำเงินเล่น Stargate นะครับ ซึ่งก็น่าจะเล่น เอ่อ อะไรนะ Oracle นะฮะ เพราะว่า Oracle นี่ก็เป็น unit ยอดนิยมนะครับสำหรับ Protoss ในการเล่นเปิดในช่วงต้นเกมนะครับผม อืมโอ้โห แล้วตรงนี้ อ่ะ แบบนี้นะครับ ข้อดีก็คือถ้าคุณเล่นเป็น Zerg นะฮะ เวลาคุณขยาย base สองเนี่ยคุณสังเกตนะฮะ creep มันจะต่อกันนะครับ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลง creep tumor ผ่าน Queen นะฮะ นี่มันต่อต่อทุยมันจะต่อกันบริเวณนี้เลยนะฮะ อย่างที่เห็นนะครับ ซึ่งก็แสดงว่า base สองกับ base หนึ่งเนี่ยอยู่ใกล้กันนะฮะ อืมโอ้แล้วผมชอบมากเลยในคบเพลิงสีฟ้า เอ้ย สี สี สีฟ้าเลย <laughs> สีเขียวนะฮะ สมชื่อเลยนะฮะ Ghost Ghost River นะฮะอืม ซึ่งโทนสีเขียวเนี่ยเป็นโทนสีที่มักจะอยู่คู่กับสิ่งที่เรียกว่า Undead หรือว่าพวกภูตผีปีศาจอยู่แล้วนะฮะ อ่า นี่นี่เป็นเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรนะ ทางศิลปะเลยนะ อ่า เอ๊ะ มีการสอดแทรกกันเล็กเกล็ดน้อยนะฮะ <laughs> โอเค อ่ะ แต่ว่าตอนนี้ฝั่งสีแดงนะครับ ลง base สามต่อเลยอย่างรวดเร็วนะครับ กองทัพนี่ก็แทบไม่มีเลยนะ ไหนดูซิเขามี unit อะไรบ้าง Zergling หกตัวนะครับ อยู่บนบ้านนะฮะ ในนี้นะครับผม แล้วตรงนี้ก็มีการลง Spore Crawler ก็แสดงว่าฝั่งสีแดงนี่คือเห็นแล้วนะ ชัดเจนนะครับ น่าจะเป็น Overlord นี่แหละ บินเข้าไป scout นะ โอ้ ชัดเจนนะ เห็นเป็น อื้อหือ เป็นโมเดล Stargate อย่างชัดเจนเลย แต่ว่าเขาสร้างอะไรหรือยังฝั่งสีน้ำเงิน unit สีน้ำเงิน Oracle มาแล้วนะฮะ โอเค มาณจุดนี้นะครับ เข้ามาที่ base หลักเลยนะครับ มีการย้ายสปอร์มาตรงนี้นะครับ อืม นั่นไงครับ มายิงโดรนตายหนึ่งตายสองตายสามตายสี่ โอ้ ยังไม่สี่นะฮะ ได้แค่สามนะครับ ได้แค่สามตรงนี้ ว่ายังไงครับ อุ้ย มาเจอ Queen อีก ใช้ Revelation เลยนะฮะ ก่อนจะร่วง โอเค ร่วงไหม ไม่ร่วงนะครับ โอ้โห แล้วตรงนี้มีทั้งน้ำ มีทั้งหมอกนะฮะ อือหือ คุม คุมโทนแบบ โทน เขาเรียกว่าโทนความลึกลับน่ากลัวนะฮะ สยองขวัญนะ ได้ดีมากๆเลยนะ แบบนี้ <laughs> เออ โอเค แล้ว Oracle เลือดเหลือหนึ่ง โอ้โห เพิ่ง ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เกือบพังนะครับ คือโดนสะกิดนิดเดียวแตกเลยนะฮะ เออ แต่ว่ามัน regen อ่าโล่ได้นะฮะ ก็โอเคครับ อ่า แต่ว่าฝั่ง Protoss นี่ unit สิ่งก่อสร้างมันจะไม่สามารถซ่อมแซมได้นะ อืม จะไม่เหมือนฝั่ง Zerg นะครับ ที่มัน regen เลือดตัวเองได้ หรือว่าฝั่ง Terran ที่เอา unit อ่า Medivac ไป heal พวก bio หรือว่าเอา เอส ซี วี ไปซ่อมพวก Mechanical ได้นะฮะ ฝั่ง Protoss เนี่ยมันจะเติมได้แค่โล่นะฮะ อืม อ่า Plasma Shield นั่นแหละนะ โอเค แล้วตรงนี้ฝั่งสีน้ำเงินมีการลง Pylon เผื่อรอลง base สามใช่ไหมฮะ ดูทรงแล้วน่าจะใช่นะครับ ส่วนตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงิน อื้อหือ อัปเกรดขึ้นบวกหนึ่งให้กับกองทัพอากาศเลยนะ แสดงว่าเขาจะเล่นสายแอร์นะ ดูทรงแล้ว โอ้ ชัดเจนครับ อื้อหือ Carrier มา อุ้ย เล่น Carrier Rush นะฮะ โอ้ Fleet Beacon ลงตรงนี้เลยนะครับ ค่อนข้างเสี่ยงนะฮะ ตรงนี้ว่าไงฝั่งสีแดง Roach Warren กำลังมานะครับ ลง Double Evo ด้วยนะ ณ จุดนี้ เค Roach Warren มาแล้ว กด Roach มาเลยไหม ยังไม่มานะครับ แต่ว่าฐานใหญ่ตอนนี้อัปเกรด อัปเกรดเป็น Lair อยู่นะฮะ ขึ้น Lair แล้วนะครับ จะขึ้น tier สองแล้วนะฮะ จังหวะนี้ อืม โอเค แล้วยังไงครับ ตรงนี้มี Overlord ตรงนี้มี Zergling รออยู่นะฮะ ขึ้นมาอีกนิดนึงน่าจะเห็น เอ๊ะ เห็นหรือยัง ยังไม่เห็นนะครับ โอเค ยังไม่เห็น แต่คิดว่า แต่คิดว่าฝั่งสีแดงก็น่าจะพอเดาได้นะว่าฝั่งสีเขียว เอ้ย ฝั่งสี ฝั่งสีน้ำเงินนั่นมาขยายฐานตรงนี้ โอเค ขึ้นมาเห็นแล้วครับ อย่างชัดเจนฮะ อือหือ จังหวะนี้ เห็น Carrier แล้วเรียบร้อย โอ้โห แล้วฝั่งสีแดงจะเล่นไง อาจจะขึ้น Spire นะฮะ ดูทรงแล้ว ตรงนี้ว่ายังไงครับ มายิง Overlord แตกบึ้ม เรียบร้อยครับ เรียบร้อย ชัดเจนนะครับ ขึ้น Spire โอ้โห แล้วคุณมาสร้างตรงนี้ไม่ได้นะครับ ต้องขยับมานะฮะ อือหือ ไม่ขึ้น Spire นี่คือกันยากนะครับ ในกรณีนี้นะ เขาเล่น Carrier Rush นะฮะ ออกมาในประมาณนาทีที่หกนะครับ โอ้โห แค่ Queen เนี่ยเอาไม่อยู่นะครับ Queen สี่ตัวห้าตัวยังไงก็เอาไม่อยู่นะ Transfuse ไม่ Transfuse ด้วยนะครับ ไม่ heal กันเลยนะครับ โอเค heal อยู่นะ ไม่ไหวนะครับ มีอยู่สองทางนะครับ คือถ้าไม่ขึ้น Spire ก็ต้องขึ้น Hydra นะฮะ มันถึงจะเอาตัว Carrier ลงได้นะครับผม อ่า ตอนนี้ว่าไงครับ ต้องดึง Queen หนีนะครับ โอเค แตกไปอีกหนึ่งตัวนะครับ Queen อือหือ ตรงนี้ว่าไง เอาแตกไปอีกหนึ่ง โอ้โห ไม่รอด นี่ขนาดเหลือ เหลือ Interceptor อยู่ตัว เอ้ยเหลืออยู่ลำเดียวก็ยังยิง Queen ตายได้นะฮะ โอ้โห จากวันนี้ฝั่งสีแดงต้องซื้อเวลาให้ได้นะครับ ให้สามารถสร้าง Corruptor ได้นะฮะ แล้วตรงนี้โอเค Carrier บินออกนอกระยะ ปล่อยให้สปอร์มันสอยยานลูกไป อ่าร่วงลงมาอีกหนึ่งลำนะฮะ ณ จุดนี้ แล้วยังไงครับ ตรงนี้ต้องดึงคนงานหนีก่อนนะฮะ ไม่หนีก็ตายยกฝูงนะครับ โอเค base สามนี่คิดว่าน่าจะแตกนะฮะ ดูทรงแล้ว ฝั่งสีแดง ตรงนี้ยังไงครับ Queen ออกมาแล้วนะ โอ้โห ขึ้น Spire ไม่พอนะครับ ขึ้น Hydra ต่อเลยนะครับ Hydralisk Den นะฮะ ตรงนี้ก็มีการกด Corruptor มาด้วยนะครับ หกตัวนะฮะ Corruptor มาอย่างนี้ เป็น Corruptor นี่เป็น unit ที่เอาไว้เคาน์เตอร์ตัว Carrier อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าอย่างที่รู้ๆกันนะครับ มันทำโบนัส damage ให้กับ unit ประเภท Massive นะฮะ ซึ่ง Carrier มันเป็น Massive นะครับผม อ่า มันติด tag Massive นะฮะ เป็น อ่า ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเป็นอะไรนะ Mechanical Massive เอ่อ อะไรวะ Armor นะฮะ เออ ใช่ใช่ใช่ติดสาม tag นะฮะ เรียบร้อย แล้วตรงนี้ยังไงครับ อือหือ Warp Gate กำลังมานะ Templar Archives ก็กำลังตามมาด้วยนะ โอ้โห เหมือนรู้นะครับ ฝั่งสีน้ำเงินนะ คุณ เอส ดี เหมือนรู้ว่าตัวเองกำลังจะโดนอะไรนะ ต้องออก High Templar มาสู้ช่วยนะ โอ้โห แต่ว่าตรงนี้มี Void Ray กี่ลำวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำนะครับ ไม่น่าจะพอนะ ตรงนี้ว่าไง Twilight Council มีการ Research Charge มานะครับผม โอ้ ให้กับ Zealot เลยนะ ส่วนฝั่งสีแดง Hydra Den เสร็จปั๊บกด Research เอ่อ อ่ามันชื่ออะไรนะ Group Spy นะ เพิ่มระยะยิงให้กับ Hydra นะครับ <coughs> แล้วตรงนี้ก็เป็น Speed Hydra ด้วยนะ <coughs> อ่ะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะ จังหวะเมื่อกี้ ให้มันโล่งคอซะหน่อย โอเค แล้วก็ โอ้โห Corruptor skin Leviathan นะ โอ้โห แล้วพอเป็น แล้วพอเป็นสีแดงเนี่ยมัน มันดูดุดันมากเลยนะฮะ skin นี้ มีแบบพวกหนามเขางอกออกมาเนี่ยมันดุ คือปกติก็ดูโหดร้ายอยู่แล้วนะ พอเป็นสีแดงนี่ดูแบบโหดร้ายกว่าเดิมนะ <laughs> เออ แล้วตรงนี้ว่าไง Zealot วิ่งมาตรงนี้ก็เจอทั้ง Zergling เจอทั้ง Roach นะฮะ มาโจมตีสกัดนะครับ แต่โอเค สกัดได้ทันฮะ Zealot ไม่สามารถที่จะทำลาย Hatchery ตรงนี้ได้นะครับ แล้วฝั่งสีแดงมี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ มี ห้า base แล้วนะ ตอนนี้ Speed Hydra กำลังมานะครับ ส่วนฝั่งสีแดงเออฝั่งสี <laughs> ฝั่งเดียวกันนี่แหละกำลังขึ้นบวกสองอยู่นะฮะอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่นะบวกสองพลังโจมตีระยะไกลแล้วก็บวกสองเกราะภาคพื้นดินด้วยนะฮะ ส่วนฝั่งฝั่งสีน้ำเงินว่าไงครับบวกสองภาคอากาศแล้วก็บวกสองภาคพื้นดินโอเคกำลังมานะฮะตรงนี้มีการกด Immortal มาก่อนตัวหนึ่งซึ่งผมคิดว่าจังหวะนี้ Immortal น่าจะไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะฮะ เออ อ่าคิดซะว่าเอามา โอเคเอามายิง Roach มันก็ได้อยู่นะแต่ว่า ตัว Hydra คุณจะสู้ยังไงอะโอ้โหแล้วตรงนี้ฝั่งสีแดงขึ้น Infestation Pit เรียบร้อย นะฮะ คิดว่า Viper น่าจะต้องมานะฮะ Viper หรือไม่ก็ Infestor ก็ได้นะฮะเอา Infestor มา ใช้ skill เอ่ออะไรนะ Neural Parasite นะฮะแล้วก็ เอา Viper มาดึงด้วยนะประมาณนั้นก็จะถือว่าโอเคอยู่นะ อ่า ซึ่งตรงนี้เออว่าแต่เขามี Hydra ไหมสักตัวไหม Hydralisk ยังไม่มีนะครับ ไม่เห็นเลยนะของฝั่งสีแดง <coughs> โอเคแล้วตรงนี้ว่าไง Roach โอ้โหฝูงใหญ่อยู่นะ ฝั่งสีน้ำเงินนี่จะลงยังไงครับอือหือมี Archon ด้วยตัวหนึ่งนะ High Templar ว่าไง Psionic Storm ลงได้ไหมยังลงไม่ได้นะ <coughs> ขออภัยนะครับเข้ามาเจอโอ้โห Prismatic Alignment เข้าไป Corruptor อาจจะต้องใช้จำนวนเยอะกว่านี้หน่อยนะ ตรงนี้มี Observer อ่าคอยเปิด map นะ เปิดตัวล่องหนนะครับอย่าง Crypt Tumor นะ Crypt Tumor มันเป็น อ่าสิ่งก่อสร้างใช่ไหมเออนั่นแหละตัวล่องหนนั่นแหละโอ้โหแล้วตรงนี้ Hydra มาแล้วนะครับเจอฟ้าผ่าลงไปว่าไงครับ อืมไม่แตกนะฮะโอเคแตกสองเหลือหนึ่งนะครับโอ้ตรงนี้ Carrier โดน snipe ไปอุ้ยเหลืออยู่ลำเดียวไงครับได้อยู่นะมี Void Ray คอยยิงลำแสงช่วยนะครับเรียบร้อยครับ Hydra มาก็แตกอีกนะฮะแต่ว่าตรงนี้ฝูง Roach ของฝั่งสีแดงไหลเข้าไปได้แล้วนะฮะ สีน้ำเงินมีอะไรกันบ้านไหมครับ ไม่มีนะครับเท่าที่เห็นโอ้โหแล้วมี Hydra ด้วยตัวหนึ่งอันนี้ skin Noxious นะฮะ จำได้นะครับจำได้เอ๊ะจำได้ไงวะ <laughs> อืมแล้วตรงนี้ว่าไงครับ Immortal โอ้โหผมว่าสู้ไม่ไหวแน่นอนนะ Immortal ตัวเดียว Stalker สองตัวเดี๋ยวนะ หมดฐานมีอยู่แค่นี้นะฮะโอ้มี Carrier ด้วยอีกสองลำโอเคน่าจะกันได้อยู่นะ Carrier เอามายิงตัว Roach นะฮะ ตรงนี้ว่าไงส่ง Zealot เข้ามาฟันโอเคฝั่งสีน้ำเงินตรงนี้มี Carrier บึ้มไปแล้วนะครับต่อหน้าต่อตาเลยโอ้โห ตรงนี้ Void Ray ต้องมาช่วยนะครับจริงๆเปิด Prismatic Alignment ก็ได้นะแต่ว่ามันมันไม่ค่อยคุ้มนะครับ เพราะว่ามีจะ unit จำนวนเอ่อมี unit ตัวอื่นช่วยยิงอยู่แล้วนะ เก็บ cooldown ไว้ใช้กับแบบพวก Corruptor อย่างนี้ก็จะดีกว่านะครับโอ้โห base สองก็เกือบแตกนะฮะยังดีนะครับที่ไม่แตกนะฮะ อือหือ เอ๊ะ ฝั่งสีน้ำเงินมีกี่ base หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอ้โห ห้า base base ที่ห้ากำลังลงอยู่นะฮะ กำลังสร้างนะครับ โอ้โห ต้องสร้าง Fleet Beacon ใหม่เลยนะครับ ฝั่งสีแดงเข้ามาเมื่อกี้นี้ก็มาทำลายแบบง่ายๆเลยนะ เขามาลง Fleet Beacon ไว้ตรงนี้นะฮะ มันอันตรายนะครับ อย่างที่ผมเคยพูดไปหลายๆเกมนะ ถ้าคุณมาลง Tech Building คือแบบพวกสิ่งก่อสร้างที่เปิด tech ใน base สองเนี่ย ใน map อย่างเงี้ยมัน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 เสี่ยงนะฮะ อืม เพราะว่าศัตรูเนี่ยจะไม่ได้ขึ้นมาจากฝั่งนี้อย่างเดียวไง เขาสามารถที่จะอ้อมมาตรงนี้ก็ได้นะ อืม อย่างตรงเนี้ยเขาแบบ โอ้โห มันเป็นช่องแคบคอขวด คือยังไง unit มันก็ไหลมาได้อยู่แล้วนะ อย่างที่บอกนะครับ มันเสี่ยงนะ คือสร้างไว้ในฐานหลักดีกว่านะ เพราะว่ากว่ากองทัพศัตรูจะขึ้นมาถึงนะ มันก็ใช้เวลานะ นั่นแหละ ตรงนี้ยังไงเนี่ย Zealot มาอย่างเยอะเลยครับ มารุมฟัน Queen แตกแล้วเรียบร้อย โอ้โห มาเจอ อือหือ Hydra กี่ตัววะเนี่ย ยี่สิบเก้าตัวนะครับผม ท่านผู้ชม เยอะอยู่นะ ยังดีนะครับที่เขายังไม่เปิด tech ไปหา Lurker โอเค ไม่ดีแล้วครับ ตอนนี้เขาเปิด tech Lurker แล้วนะ อย่างนี้ก็เท่ากับว่าฝั่งสีน้ำเงินเนี่ยเขาจะเล่นทัพกองทัพภาคพื้นดินไม่ได้แล้วนะ โอ้โห Immortal High Templar นี่ผมว่าโดนเสียบหมดเลยนะฮะ ชัวร์ๆนะครับจังหวะนี้ สิบสี่ นาทีแล้ว แล้วยังไงต่อครับเนี่ย โอ้โห จังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินมารวมตัวกันตรงนี้ แต่ว่าฝั่งสีแดงมาอยู่ตรงนี้ แต่ว่าจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยคุณต้องสร้าง Observer แล้วมากระจายตัวบริเวณรอบๆ map นะฮะ คุณจะได้ติดตามการเคลื่อนไหวของศัตรูได้นะ โอ้โห แต่ว่าฝั่งสีน้ำเงินพลาดตรงนี้นะ เรียบร้อยครับ Colossus ออกมาปุ๊บตายปั๊บเลยนะ <laughs> เจอ Corruptor snipe ไปทีเดียวเรียบร้อย โอ้โห Hydra ยิงอย่างชิลเลยนะจังหวะนี้ แล้วว่าไงครับตรงนี้ Psionic Storm มาด้วยนะฮะ แล้วต้องลงอีกไหมครับเนี่ย เจอโอ้โหลำแสงพิฆาตของ Void Ray เข้าไปนะครับ Prismatic Alignment เรียบร้อยครับ High Templar เอ้ย อ่าเสก Psionic Storm มา Corruptor แตก Hydra ก็แตกตามไป โอ้โห อย่างเดือดเลยนะครับ รู้สึกว่าฝั่งสีแดงนี่ เหมือนเอาเงินมาเผาเล่นนะ โอ้โห ไม่น่าเชื่อ ตอนนี้ฝั่งสีแดงขึ้นอัปเกรดบวกสองให้กับกองทัพภาคอากาศนะฮะ พลังโจมตีนะครับ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม และตอนนี้ Lurker Den ก็เสร็จแล้วเช่นกันนะ นี่ จะมี Lurker มาไหมไม่ ยังไม่เห็นนะ แต่ว่าที่แน่นี่คือมี Viper มาแล้วสองตัวนะฮะ ส่วนฝั่งสีน้ำเงินก็กดยานแม่มาแล้วนะครับ Mothership กำลังจะมานะฮะ โอ้โห กำลัง กำลังเรียกอยู่นะฮะ Warp in <laughs> ตรงนี้ว่าไงครับ ฝั่งสีน้ำเงินก็ได้เวลาโต้กลับบ้างนะครับ ยิงแก๊สแตกไปก่อนนะ จังหวะนี้ base นี้ก็แตกแน่นอนครับ ฝั่งสีแดงไม่น่าจะกันไหวนะฮะ โอ้โห Hydra Zerg เนี่ยจำนวน unit มันเยอะก็จริงนะ แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าประสิทธิภาพมันต่ำกว่า Protoss นะฮะ อืม เพราะว่าโดย mechanic แล้วนะ ฝั่ง Zerg เนี่ยเขาจะเน้นจำนวนนะครับผม อ่า อย่างที่เราก็รู้ๆกันนะฮะแต่ว่า Protoss เนี่ยจะเน้นไปที่ประสิทธิภาพนะครับ คือ unit น้อยแต่ว่าประสิทธิภาพสูงนะฮะส่วนฝั่ง Terran เนี่ยจะอยู่ตรงกลางระหว่างสองเผ่านี้นะ นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้น ก็ต้องเอาแบบชัวร์ๆให้แน่ใจเลยนะแล้วตรงนี้มา Hydra กะจะเอามายิง carrier นะแต่ว่าโดน Valkyrie ก่อนนะ เจอฟ้าผ่าลงไปนะครับ ว่าไงครับ ต้องค่อยๆถอยนะฮะจังหวะนี้ฝั่งสีน้ำเงินถอยแล้วก็กลับเข้ามาใหม่นะครับโอ้แล้วเขามี Archon ไว้แทงด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับ Queen ว่าไงโอ้โห Queen Energy เต็มเลยนะเนี่ย ไม่ได้ใช้เลยนะครับโดนเผาไปนะครับย่างสดนะฮะ เราซุส ตรงนี้มี Parasitic Bomb นะครับจากเอ่ออะไรนะ Viper ไปนะครับโดนหมดเลยนะเนี่ยโอเคยานแม่มาแล้วนะครับ Mothership อ่า skill ล่องหนหมู่เนี่ยตอนนี้ต้องกดใช้เอานะฮะ อืม อ่าใน patch นี้นะครับจริงๆมันเป็นมันมาจาก patch ก่อนหน้านี้แล้วนะฮะอืมอันนี้บอกไว้เผื่อคนที่แบบไม่ได้เล่นนานแล้วกลับเข้ามาเล่นนะฮะ หรือว่ามือใหม่เข้ามาดูนะครับอืมก่อนหน้านี้มันมีมันแบบล่องหนหมู่นี่เป็น skill ติดตัวนะฮะแต่ตอนนี้ไม่ใช่นะอย่างที่บอกต้องกดใช้เอานะครับเป็น skill กดใช้หมดเลยนะแล้วก็ไม่มี energy แล้วนะครับ อ่า Mothership ตอนนี้นี่ ได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะฮะ rework แบบ อืมนั่นแหละนะครับทำให้มันดู โอ พี กว่าเดิมหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อย่างที่บอกนะครับไม่มี energy แสดงว่าถ้าเจอ High Templar ด้วยกันนี่ก็จะไม่โดน feedback นะฮะ อ่าหมายถึงว่า High Templar ของฝั่งศัตรูนะฮะ อืม ตอนนี้ skill ของ Mothership ก็ใช้ cooldown อย่างเดียวนะแล้วตรงนี้ว่าไงครับโอ้ลง base ใหม่นะ มาเจอกันตรงนี้ยังไงครับโดนยิงไปโอ้โหเรียบร้อยอ่า Time Bomb นะฮะ ลด speed ลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือมั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะตัวเลขน่าจะประมาณนี้แล้วก็โยน Parasitic Bomb ไปอีกนะฮะ Viper แล้วก็แตก โยนใส่ยานแม่ด้วยยานแม่ก็ต้องถอยมานะครับโอ้ยวอเรร่วงไปแล้วยังแล้วยังไงครับ Psionic Storm พายุพลังจิตของ High Templar นะ High Templar โอ้โหแบบเดือดมากนะฝั่งสีแดงนี่คือ เจาะยากนะครับเจอ composition แบบนี้เข้าไปนะฮะ โอ้โหไม่ได้นะครับ ถึงกับต้องกดยอมแพ้นะฮะกดออกเกมไปเลยนะครับคุณฮาเกนบาร์นะฮะ โอ้โห เดือดสุดๆนะฮะอ่ะชัยชนะก็ได้ตกเป็นของคุณ S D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  ฝั่งสีน้ำเงินนะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกและนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ